สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแจ่มแก๊สซิ่งนะครับ ก็สวัสดียามเช้าๆนะครับ ก็วันนี้มาปั่นนะครับ ก็ว่าปั่นที่เดิมนะครับนี่ไอ้ที่ไถเมื่อวาน วันนั้น L50 มาไถนะครับ วันนี้ L36 มาปั่นนะครับ ก็ L36 ตัวนี้ก็ รถก็ 8 ปีครับรถปั่น 8-9 ปีแหละ ก็เปลี่ยนยางหน้าแล้วครับเพิ่งเปลี่ยนยางหน้าเส้นเดียวนะครับนี่ ก็รถไม่ค่อยทำงานหนักนะครับ ก็ยางหลังยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ อันนี้ก็ ลอตเตอรี่นะครับ 164 RX 164E นะครับเนี่ยของ L36 ก็ คือ เขตบ้านผมเขาไม่ถอดสกีนะครับนี่ก็ไม่ถอดนะครับสกีก็ใส่สกีไว้นะครับ เพราะว่าป้องกันอันนี้ ถ้าไม่ใส่สกีนี่อันนี้ มันจะไอ้ ดินมันจะกินอันนี้กินพวกเนี่ยกล่องโซ่เนี่ย แล้วมันก็จะหมดนะครับ แต่ผมเห็นแถวภาคอื่นเขาถอดนะครับ แต่แถวบ้านผมเขาไม่ถอดนะครับ คือ ไม่ไอเรื่องสวยเรื่องสวยเนี่ยเขาไม่เน้นเท่าไหร่นะครับ เขาไม่ได้เน้นเท่าไหร่ ก็ คือปั่นแถวบ้านผมนะมันเขาไม่จะไม่นิยมทิ้งฝากระโปรงนะครับนี่ เขาจะไม่ทิ้งนะ คือเขาไม่ทิ้งนะครับ ก็คืออันนี้ผมปั่น มาปั่นเขาเอามาปั่นดำนานะครับ ก็เลยทิ้งนะครับ ส่วนมากถ้าปั่นนาตมอ่ะ ถ้าปั่นนาตมเยอะๆนะส่วนมากผมจะไม่ทิ้งนะครับ แต่ว่า อันนี้ปั่นนิดเดียวผมก็เลยขี้เกียจยกขึ้น ก็เลยทิ้งเลย ส่วนผาหน้าก็ 164E เหมือนกันนะครับ ใช่ไหมวะใช่เด้164เหมือนกัน เลข163หรือเปล่า เอาผาหน้า 163E นะครับ ผาหน้า 163E ก็ เล็กกับใบลอตเตอรี่นิดหนึ่งส่วนไอ ใบลอตเตอรี่นะครับนี่ เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนมานะครับนี่ อันนี้เป็นของสามมิตรนะครับ ไม่รู้ว่าทนหรือเปล่าแต่ผมว่าทนนะ มันหนา เนี่ย หนามาก ของ36แต่มันใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ หนา7 มิลหรือเปล่า น่าใช่7 มิล เนี่ย หนานะครับ3 มิลแต่มันมีอีกของยี่ห้อหนึ่งอะของอะไรไม่รู้ของ ผมซื้อมาใส่ L50 อะ หักหมดเลย ไปปั่นโดนหิน หัก9อัน อันนั้นมันไม่ค่อยแข็งนะครับ เพราะผมคิดว่าไม่ค่อยแข็ง แต่ว่า3มิตรอะเนี่ย3มิตรตัวเนี้ยแข็ง แข็งมาก ใบโรตารี่ผมจะเล่น ต่อไปผมก็จะเล่นจากของ3มิตรนะครับ เพราะมันหนาดี แล้วก็ ถ้าใบไทยเนี่ยผมจะเล่นแต่ของ CMT นะครับ ผมรู้สึกว่ามันเข้า ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ผมว่ามันเข้านะ เข้ากับปกติ ส่วนล้อเนี่ยก็อันนี้เป็นของ Bridgestone นะครับ เนี่ย มีน่าจะมีแค่รุ่นเดียวแหละครับ Bridgestone นี่ Bridgestone มีแค่รุ่นเดียวนี่แหละ L36 นี่แหละ อันนี้มันยังไม่หมดนะครับ ถ้าหมดผมจะใส่โอตานิ ชอบโอตานิครับ ส่วนตัว U เนี่ยไอโซ่ข้างเนี่ยก็ ผมเปลี่ยนแล้วครับนี่ เปลี่ยนแล้ว เพิ่งจะเปลี่ยนนะครับ ส่วนตัว U ก็ใส่กับ L50 ได้นะครับตัว U ใช้ได้นะครับตัว U เนี่ยอย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานนะเห็นไหมแขนเนี่ยแขนยกเห็นไหม ถ้า 47 จะเท่า อันนี้มันเท่ากันเลยนะครับนี่ เท่ากันเลย เท่ากับ L36 เลยของ 47 เท่ากันนะครับ ผมคิดว่าเท่ากันนะ เนี่ยของผมส่วนมากมันจะหักอันนี้เนี่ย หักอันนี้แหละ ส่วนมากนะครับ หักแต่อันนี้ อันนี้ไม่เคยแตกนะครับ ไม่เคยหัก ก็ไม่ได้ทำงานหนักนะครับ ส่วนมากจะหักแต่อันนี้หัก2อันแล้วครับเนี่ยตัวนี้นะน็อตเนี่ย ผมซื้อมาตัวเท่าไหร่หรอกลืมเนี่ยหัก2อันแล้ว แต่ฝั่งนี้ก็ อันนี้เดิมๆนะนี่เดิมๆนะครับเนี่ยยังไม่หักนะ ฝั่งนี้ยังนะครับ ส่วนมากมันจะหักแต่ฝั่งนู้นเยอะ แขนก็ส่วนมากจะหักแต่ฝั่งนู้นแหละ เนี่ยฝั่งนี้ส่วนมากจะหักแต่ฝั่งนี้ ถ้าพวกกล้ามปูมันทนนะครับ แต่เขาว่าใส่ได้นะ พวกศูนย์เขาว่าใส่ได้ ก็เดี๋ยว ผมไป ถ้ามันหักก็ค่อยซื้อมาใส่ แต่มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับ เพราะว่ารูมันหก ส่วนหลังคานะครับ หลังคาผมก็ซื้อเปลี่ยนใหม่แล้วครับ หลังคาผมก็ซื้อเปลี่ยนใหม่แล้ว ก็ราคา 2,000 ครับ 2,500 เอ้ย 2,600 หรือเปล่าประมาณนี้แหละ 2,500 2,600 นั่นแหละ ผมซื้อมาแล้วหลังคาเนี่ย ของ L ตอนนี้ L5 L36 L36 L47 นะครับ ใส่ได้ ใส่ด้วยกันได้ อันนี้ก็มี8แถวนะครับ 8แถวของ L36 มี8แถวนะครับ แต่ L40 9หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ผมเห็น9นะ เท่าที่ผมนับอะ อันนี้ก็ซีลรั่วแล้วนะครับนี่ รั่วฝั่งนี้แล้วนี่ ซึมนะครับ ก็วันนี้ผมเอา36มาปั่นนะครับ <laughs> แต่ไม่ได้เอาขากล้องมา ก็น่าจะไม่ได้ตั้งให้ดูหรอก ก็ส่วนซีลกระบอกยกนะครับ ยังไม่เคยด้วยนะครับนี่ ยังไม่ด้วยนะ ไปเดี๋ยวผมพาไปปั่นดูเลยเนี่ย ขับอย่างนี้แหละ ถือกล้องเนี่ย ถ้าสั่นก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ผมก็จะปั่นต้มก่อนนะครับ ปั่นต้มก่อน ส่วนใบหน้าผมก็ไม่ได้ถอดนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้กัน มันจะไม่รู้ว่ามันจะติดดินหรือเปล่า ก็จะตึงๆนิดหน่อยนะครับเพราะว่า รถใหม่เอ้ยใบลอตเตอรี่มันใหม่ มันต้องเลี้ยงนะครับมันต้องเลี้ยงเพราะว่า ไม่เลี้ยงมันไปไม่ได้มันไปไม่ไหว ผมก็ไม่ได้เอาขากล้องมานะครับก็เลย ใช้มือถือเอา ส่วนข้างล่างเนี่ยไอ้ตรงมีน้ำเนี่ยเขาจะปลูกข้าวนะครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้เขาจะดำนานะครับส่วนไอ้ฝั่งนู้นอ่ะไอ้ที่สูงๆฝั่งนู้นอ่ะโคกๆเลยที่ไม่มีน้ำอ่ะเขาจะ ไอ้ตรงนู้นเขาจะปลูกข้าวโพดนะครับ ก็ รถไปไม่ ก็น้ำมันไปไม่ถึงนะครับนี่ ก็ ปั่นดูก็โอเคนะครับทิ้งห่าง ก็สวยนะครับใช้ได้ L36 ตัวนี้ก็ 2,400 ชั่วโมงครับมันตายแล้ว เกมันตายแล้วไม่ขึ้นแล้วครับ เกมันไม่ขึ้นนี่มันก็เลยตาย เอ้ยเกขึ้นครับเกขึ้นปกติคือเกขึ้นปกตินะ คือขึ้นปกติทั้งหมดทั้งความร้อนทั้งรอบเครื่อง แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยตายเนี่ย วัดชั่วโมงเนี่ย ตายแล้วส่วนลูกหมากก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับรถผมเนี่ยคันนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ส่วนเดยมูก็รูดไปแล้วครั้งหนึ่ง ก็ กรณีเดยมูรูดนะครับก็เนี่ย ถ้ามือใหม่นะ <laughs> มือใหม่นะครับจะไม่รู้นะคือ ถ้าล้อหน้ามันไม่วิ่งอ่ะถ้าใส่อันนี้นะใส่เนี่ย ใส่สองเพลาแล้วล้อหน้ามันไม่วิ่งก็คือเพลารูดนะครับ ก็ ถอดเป็นก็ถอดเองเลยถ้าถอดไม่เป็นก็ ช่างครับช่าง <laughs> เนี่ยเปื้อนอีกแล้วต้องไปล้างแล้วครับนี่ พรุ่งนี้ ไปเดี๋ยวพาไปดูตอนเสร็จเลย ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เปื้อนนิดหน่อย มันมีแต่น้ำ ติดหญ้านะครับติดหญ้า ก็ เปื้อน ก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับก็2 ไร่ ก็เสร็จแล้วก็ติดรอบหนึ่งนะครับติดรอบหนึ่ง ก็ เจ้าของนาเขาก็ดำแล้ว ก็ติดนะครับรอบหนึ่งติดรอบหนึ่ง ก็ติดรอบหนึ่งก็เดี๋ยวไปดูกันได้ครับเดี๋ยวผมจะลงต่อกันกับคลิปนี้แหละ ก็ไปชมกันได้ ก็ติดแค่รอบเดียวครับมันติดแค่รอบเดียว ถ้า L50 ก็ติดน่าจะติดเยอะอยู่ครับเพราะมันรถมันหนักอันรถมันเบามันก็ ติดแค่รอบเดียวครับแล้วที่สำคัญมันทรายดูดด้วย มันเป็นทรายดูดนะครับที่ตรงนั้นนะนั่นนะ นั่นที่ตรงนั้นแหละเป็นทรายดูดครับ ก็36มันขึ้นง่ายครับ ก็ L50 ดึงก็ขึ้นครับ มันติด4 ล้อแต่ว่ามันก็ ติด4 ล้อมันติด4 ล้อเลยนะครับแต่ว่าแล้วมันเจอทรายดูดด้วย ก็ L50 ก็ดึงขึ้นครับก็ดีมันก็ปั่นได้แค่นี้แหละครับแบบนี้เลย ตัวน้ำใคร ก็ปั่นได้แค่นี้แหละครับมันก็ติดใจ อยู่เลยมาแต่มา10 เตี้ย ก็ นี่นะครับ ช่วงนี้มันเป็นน้ำกำลังมาครับเนี่ยก็มันมาแล้วรอบหนึ่งแล้วมันบกแล้ว ทีนี้ก็อยู่คลองครับ ก็ เขาก็จะดำนา ก็ผมจะไปปั่นปลูกไอ้แตงโมต่อนะครับปลูกแตงโมต่อของผม ก็ เปื้อนครับเดี๋ยวก็ไปล้างครับ เดี๋ยวผมจะไปล้างรถ ก็ไปปั่นปลูกข้าวโพดก่อนแล้วค่อยไปล้างรถครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ